สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์ค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Channel Melody in Game กับขนมโก๋สิจ๊ะนะคะ เย้ วันนี้นะคะก็จะมาอัปเดต patch ใหม่ให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ <laughs> สัปดาห์นี้ต้องยกให้เจ้าคนนี้เลยค่ะ เจ้าสไปค์นั่นเอง หลังจากที่เขานะคะได้รอคอยการรีเมคมาด้วยหัวใจที่เย็นชาของเขานะคะ <laughs> เขารอได้ค่ะเขารอได้ ตอนนี้นะคะถึงเวลาของเขาแล้วค่ะ เจ้าสไปค์ของเรานะคะ ได้รับการรีเมคขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะคะ จะโหดแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดู skill ของเขากันดีกว่า นี่นะคะ เดี๋ยวโกขอเลือกแบบ 6 ดาวมาเลยแล้วกันเนาะโอเคค่ะ มาดูที่ส่วนแรกก่อนนะคะ นี่ส่วนพื้นฐานของเขาก็คือพลังชีวิตนั่นเอง จากเดิมเนี่ยพลังชีวิตของเจ้าสไปค์เนี่ยมีประมาณ 1,400 กว่าๆไม่ถึง 1,500 นะ แต่ว่าหลังจากการรีเมคสไปค์รอบนี้แล้วเนี่ย โอ้โห พลังชีวิตเนี่ยขึ้นมาเยอะเลยทีเดียวนะคะ เป็น 1,587 เลยนะ แล้วก็พลังโจมตีเนี่ยก็ขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ ส่วนพลังป้องกันก็เท่าเดิมนะคะ แล้วก็ความเร็วเนี่ยขึ้นมาเยอะอยู่นะ จากเดิม 21 เนี่ยตอนนี้เพิ่มมาเป็น 25 นะคะ ก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกัน โอ้โห นี่แค่เป็นพื้นฐานของข้อมูลของเจ้าสไปค์ที่ถูกรีเมคขึ้นมาใหม่นะคะ ก็เจ๋งแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูที่ skill ของเขาบ้างดีกว่านะคะ เดี๋ยวเริ่มกันที่ skill ต่อเนื่องของเขาแล้วกันนะคะ ไอ้เจ้า skill ตัวนี้เนี่ยมันมีชื่อว่า อะไรนะ เดี๋ยวขอดูหน่อย <laughs> นี่ค่ะ หัวใจที่ด้านชา โอ้ย น่าสงสารจังเลย <laughs> เจ้า skill ตัวนี้นะคะ เดิมทีเนี่ยเขาจะมีบทบาทสำคัญนะคะ ในการที่ช่วยให้อัศวินในทีมเนี่ยต้านทาน debuff นาน 2 turn นะคะ แล้วก็เพิ่มโอกาสติด critical ให้กับทีมเนี่ย 40% ตอนนี้ก็ปรับเพิ่มเป็น 50% แล้วนะคะ แล้วก็เพิ่มการติดบล็อกให้กับตัวเองด้วยนะคะ แล้วเมื่อใดที่เจ้าสไปค์นะคะทำการโจมตีแบบปกติแล้วเนี่ยเขาจะทำการแช่แข็งฝั่งศัตรูนะคะ ด้วยอัตราที่กำหนดนาน 2 turn ด้วยกันเลยทีเดียว นี่โหดมากนะคะ มาดูที่ skill ถัดไปค่ะ skill นี้นะคะมีชื่อว่าพื้นถล่มน้ำแข็งสะเทือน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  <laughs> skill นี้ของเจ้าสไปค์นะคะ เดิมทีเนี่ยเขาจะสร้างความเสียหาย 90% เนี่ยให้กับศัตรูทั้ง 5 ตัวเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ก็คือจะสร้างความเสียหาย 90% นะคะ ให้กับศัตรู 3 ตัวจำนวน 2 ครั้งด้วยกันค่ะ แล้วจะทำการแช่แข็งศัตรูนะคะ เป็นระยะเวลา 2 turn นะคะ แต่ว่าน้ำแข็งเนี่ยมันเด็ดตรงที่ว่าจะสามารถแตกออกได้โดยการโจมตีซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ซึ่งจะทำความเสียหาย 100% ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีใครไปทำลายน้ำแข็งอันนี้นะคะ น้ำแข็งตัวนี้เนี่ยจะแช่แข็งนาน 2 turn สร้างความเสียหาย 100% เหมือนเดิมค่ะ ก็จัดว่าโหดใช้ได้เลยนะคะสำหรับการรีเมคของสไปค์เนี่ย เดี๋ยวมาต่อที่ skill ถัดไปนะคะ skill นี้มีชื่อว่าปลิดชีพเยือกเย็นนี่ <laughs> skill นี้นะคะ เดิมทีเนี่ยจะสร้างความเสียหายทางกายภาพ 230% ของพลังโจมตีให้กับศัตรู 1 ตัวนะคะ แล้วก็จะแช่แข็งนาน 2 turn ค่ะ เมื่อ turn จบแล้วเนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 160% นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ค่ะ ก็คือเขาจะสร้างความเสียหายทางกายภาพ 100% นะคะ ให้กับศัตรู 1 ตัว แต่ว่าจำนวน 3 ครั้งนะ 3 ฮิตนะคะ ก็เยอะขึ้นนะ เป็นก็เท่ากับ 300% อะเนาะ ใช่ แล้วก็จะมีผลทะลุ buff ด้วยนะ นี่มันเด็ดตรงนี้ มันเด็ดตรงนี้ มันมีผลทะลุ buff ค่ะ แล้วก็จะทำให้เป้าหมายถูกแช่แข็งในอัตราที่กำหนดนาน 2 turn ค่ะ ผลการแช่แข็งครั้งนี้นะคะ ก็เหมือนกับอัน skill เมื่อกี้เลยค่ะ ก็คือเมื่อใดก็ตามนะคะ ที่มีใครก็ได้นะ ที่ไม่ใช่สไปค์ก็ได้นะ มาตีซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ น้ำแข็งจะแตกลงนะคะ แล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มเติม 160% ด้วยค่ะ โดยที่ไม่สนใจพลังป้องกันของเป้าหมายใดๆทั้งสิ้นด้วยนะคะ แล้วก็ skill นี้นะคะ หากไปโจมตีศัตรูที่ได้รับการแช่แข็งมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก 100% ค่ะ แปลว่ามันจะแข็งต่อนั่นเองนะคะ ก็จัดได้ว่ารีเมคมาได้เด็ดพอสมควรเลยนะคะสำหรับเจ้าสไปค์เนี่ยนะคะ ก็โหดโหดไม่แพ้กันเลยนะ <laughs> แต่ว่าของโกมีแค่ตัวเดียวนะคะสไปค์ของโกเนี่ยเลเวล 30 เองนะ ตอนนี้เนี่ยยังเอาไปทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ <laughs> ก่อนหน้านี้เนี่ยเอาไป ใช้ support ทีมนะคะ ก็ ตอนนี้ก็ ทำตัวกันสถานะมาค่อนข้างเยอะแล้วค่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้แล้วค่ะสไปค์หลังจากการรีเมครอบนี้นะคะ ก็คิดอยู่เหมือนกันนะว่าก็อยากจะทำอยู่นะสไปค์เนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวรอคิวไว้ก่อนนะจ๊ะ <laughs> ตอนนี้นะคะก็มีกิจกรรมฉลองการรีเมคสไปค์ค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะทำการอัปเกรดอัศวินเซเว่นไนท์นะคะ ก็จะได้ใบเรียก 3-6 ดาวไป 2 ใบค่ะ แล้วถ้าเกิดทำการวิวัฒนาการนะคะ จะได้ 1,000 โก เอ้ย 10,000 โกค่ะ แล้วก็ถ้าข้ามขีดจำกัดนะคะ ก็จะได้อุปกรณ์ใบเรียกเซเว่นไนท์6ดาว 2 ใบค่ะ แต่ว่าใครที่ยังไม่มีเซเว่นไนท์มาให้ทำอย่างเช่นโกเป็นต้นนะคะ ก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งมาให้ร่วมสนุกกันค่ะ ก็คือเราสามารถที่จะเข้าไปเล่นในโหมดผจญภัยนะคะ ถ้าเกิดเคลียร์ได้ 20 ครั้งเนี่ยก็รับไปเรียกอัศวิน 3-6 ดาวไป 1 ใบค่ะ ถ้าได้ 50 ครั้งก็รับไป 2 ใบ ส่วนถ้าได้ 100 ครั้งเนี่ยก็เอาไป 4 ใบเลยโกก็ว่าอันนี้แหละโกน่าจะทำได้นะ <laughs> มาดูในส่วนต่อไปกันบ้างนะคะ ตรงมุมขวามือตรงนี้นะคะ จะมีไอคอนแปลกๆขึ้นมานะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเรียกว่ากระดาน status ค่ะ ก็ กระดาน status อันนี้นะคะ ก็จะบอกเกี่ยวกับ content ต่างๆของเรานะคะ ในเกมของเราเนี่ยแหละค่ะ ก็คือตั้งแต่ arena หอคอยไม่สิ้นสุด dungeon รายวันสงครามจินปราสาท ก็คือถ้าเกิดว่าเราลืมเล่นตรงไหนเนี่ย มันจะมีไอคอนเนี้ยค่ะ ช่วยในการบอกเราว่า อย่าลืมมาเล่นนะจ๊ะ <laughs> อันนี้นะคะจะมีไอคอนตัว N ค่ะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคยเข้านะ เดี๋ยวโกลองเข้าไปดูนี่ arena ของโกนะคะ ยังไม่ได้ไปเล่นเลยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ นี่ไงโกทำเสร็จแล้ว dungeon รายวันนะคะ เล่นไปแล้วมันก็จะขึ้นว่าสำเร็จแล้ว ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังบอกระยะเวลาให้เรารู้ด้วยนะคะว่า เหลือเวลาอีกเท่าไหร่ในกิจกรรมนี้นะคะ แถบข้างบนเนี้ยนะคะก็จะมีบอกว่าเป็น content hot time แล้วก็เพิ่มอัตราการ drop อัศวิน เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า Hot Time กับกิจกรรมการ drop อัศวินเนี่ยจะย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆต้องเข้ามาดูในนี้กันนะ เข้าไปดูที่เดิมเนี่ยอาจจะไม่เจอแล้วนะคะ ซึ่งกิจกรรมการเพิ่มอัตราการ drop อัศวินของเราในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ยังอยู่ที่ raid รินกับแทโออยู่เหมือนเดิมค่ะ ช่วงระยะเวลาเดิมนะคะก็คือในเวลาบ้านเราเนาะ 11 โมงถึงบ่ายโมงเย็น เอ้ย <laughs> 11 โมงถึงบ่ายโมงนะคะ แล้วก็รอบที่2เนี่ยก็จะเป็น 5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มค่ะ ยังไงก็ไปเล่นกันนะ <laughs> นี่นะคะ Hot Time ก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะ แต่ว่าก็ยังไม่เปิดนะคะ เดี๋ยวค่อยไปเปิดอีกทีนึง เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปต่ออันต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ หลังจากที่มีการโฆษณามาสักพักนะคะสำหรับ หอคอยหุบเหวลึกลับนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่ามันคืออะไรอ่ะ แต่เข้าไปเลย อุ้ยเข้ามาดนตรีก็โหยหวนมากเลยนะคะ <laughs> จะเจออะไรไหมเนี่ย ดูมันลึกลับจริงๆเลย <laughs> ก็เจ้าตัวหอคอยหุบเหวลึกลับอันนี้นะคะ ก็จะจัดเป็น season ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเรายังอยู่กันในช่วง pre-season นะคะ วันนี้เป็นวันแรกของกิจกรรมนะคะ ก็เขาบอกว่ามันจะทำการ reset ทุกวันที่1ของเดือนนะคะ แสดงว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีการทำ season แบบ season 1อะไรเงี้ย น่าจะปรับเป็นวันที่1เนาะ ตอนนี้เขาก็ให้เราแบบ pre-season กันไปก่อนอะไรเงี้ยเนาะ เออ ใช่แล้ว <laughs> ถามเองก็ตอบเองนะคะ <laughs> เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าหอคอยหุบเหวลึกลับเนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้างนะคะ ลึกลับสักแค่ไหนกันเชียวนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ รู้สึกหลอนกับดนตรีจังเลยนะคะ <laughs> จะไปหาอะไรทำกันดีกว่า นี่นะคะ อย่างแรกเลยเข้าร้านค้าก่อนเลยค่ะ <laughs> เอาละค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นของรางวัลที่เราจะได้จากหอคอยหุบเหวลึกลับนะคะ แต่ว่าเราจะได้จากการที่เราสะสมดาวค่ะ ดาวพวกนี้เนี่ยนะคะ เราจะต้องเก็บสะสมไว้ แล้วก็ค่อยมาแลกกันที่ร้านค้าอลิสตรงนี้นะคะ มาต่อที่ไอคอนอันต่อไปนะคะ จะเป็นข้อมูลอันดับนะคะ ก็ เราจะมาดูกันตรงนี้แหละว่าเพื่อนๆคนไหนได้อันดับที่เท่าไหร่กันไปแล้ว รวมถึงตัวเราเองด้วย จะติดอันดับอะไรกับเขาไหมนะ <laughs> ก็มาดูตรงนี้นะคะ ก็จะมีบอกเนาะว่าแบบ เราได้เล่นไปกี่ครั้งแล้ว แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการเคลียร์ด่านไปเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคะ สำหรับไอคอนต่อไปจะเป็นข้อมูลรางวัลนี่นะคะก็จะเป็นข้อมูลรางวัลซีซั่นนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้อันดับ 1 ก็เอาไปเลยค่ะ 1,500 นะคะ <laughs> ต้องลองเล่นดูค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็จะมีรางวัลตีเป็นเปอร์เซ็นต์คล้ายๆกับรางวัลของ guild war เลยนะที่แบบทำเป็นซีซั่นซีซั่นซีซั่นอ่ะแล้วก็เป็นอันดับที่แล้วก็ถ้าเยอะๆก็เป็นตีไปเป็นเปอร์เซ็นต์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองจิ้มมาที่เครื่องหมายคำถามนะคะ ก็จะมีรายละเอียดบอกนะว่าการเข้าต่อสู้เนี่ยเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มีเงื่อนไขอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวลองมาอ่านดูกันอีกทีนึงแล้วกันเนาะโกอ่านแล้วโกลองอ่านดูแล้วก็แบบงงนิดนึง <laughs> เดี๋ยวต้องอาศัยระยะเวลาอีกนิดนึงนะคะ ในการทำความเข้าใจเนาะประกอบกับการเดี๋ยวลองเล่นดูด้วยนะคะ ว่ามันคืออะไรนะโอเคค่ะ อันนี้ก็มีของมาแจกกันอีกแล้วค่ะ ถ้าเกิดเราเล่น 1 ครั้งนะคะ ก็จะได้ 30,000 โก เล่น 2 ครั้งได้แร่ RD 3 ชิ้นนะคะ แล้วก็เล่น 3 ครั้งได้ 30,000 โกค่ะ เล่น 4 ครั้ง ได้ใบเรียกอุปกรณ์ 4-6 ดาวไป 1 ใบนะคะ เล่น 5 ครั้งได้แร่ RD 3 ชิ้นค่ะ เล่น 6 ครั้งได้ใบเรียกอุปกรณ์ 4-6 ดาวไป 1 ชิ้นค่ะ แล้วก็ถ้าเล่น 7 ครั้งเนี่ยก็ได้ใบเรียกธาตุ4ดาวไปเลย นี่นะคะ ก็เป็นของที่เอามาแจกให้เรา <laughs> เขาบอกว่าเขาไม่สนนะว่าเราจะเล่นผ่านชั้นต่างๆ ครบ 7 ชั้นไหมเขานับเป็นครั้งนะคะ ก็ถ้าเล่นครบ 7 ครั้งนี่ก็ได้ของที่พูดมาเนี่ยไปทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นกูจะต้องเล่นให้ครบนะคะ <laughs> เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ โกไปทำการจัดเตรียมทีมมาไว้สำหรับเล่นในรอบแรกเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ขออนุญาตตัดค่ะ <laughs> ไปกันเลย ใช้กุญแจ 3 ดอกนะคะ ในการเข้าเล่นในแต่ละด่านนะคะ ของเจ้าตัวหอคอยหุบเหวลึกลับเนี่ยนะคะ นี่นะคะ พอเข้ามาเนี่ยเขาก็จะบอกเราก่อนนะคะ ถึงเงื่อนไขการต่อสู้นะคะ ถ้าทำได้ครบก็เอาไปเลยค่ะ 9 ดาวนั่นแหละ นี่ ป้าบป้าบ <laughs> พี่เดวเหมาคนเดียวเลยค่ะ พี่เดวไม่แบ่งใครยังไม่ได้ใช้ skill อะไรเลยค่ะ ตายหมดแล้วค่ะ ใช้ไป 8 วิเลยนะคะ ผ่านด่านแรกมาค่ะ เขาบอกว่าเนี่ยให้แต้มดาวมา1ดาว แล้วรางวัลนี้จะถูกส่งไปทางกล่องจดหมายของเรา ซองจดหมายของเราค่ะ นี่เห็นไหมคะ ดาวขึ้นมา 9 อันแล้วค่ะ ตอนนี้ก็มี 9 ดาวแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าเขาส่งดาวเนี้ยไปที่ซองจดหมายของโก แสดงว่าตอนเนี้ยโกต้องมีดาว 10 ดาวแล้ว <laughs> อ่ะ เดี๋ยวลองดูชั้นที่2นะคะ คือใน 1 วันเนี่ยเราสามารถเคลียร์ได้แค่ชั้นเดียวนะคะ ชั้นต่อไปเนี่ยเราต้องรอก่อน ต้องเป็นวันต่อไปนะ ถึงจะมาเคลียร์ชั้นต่อไปได้ เดี๋ยวโกขอเข้าไปแอบดูชั้น2หน่อยนิดนึงแล้วกันเนาะ พอเข้ามาในชั้นที่2เนี่ยเขาจะให้เราเตรียมตัวละครใหม่อีกทีนึงนะคะ ที่จะไปใช้สู้เนี่ย ซึ่งตัวละครที่เราได้ใช้ไปแล้วนะคะ ก็จะถูกแบนไว้เป็นระยะเวลา 3 วันด้วยกันค่ะ เนี่ยนะคะ ไอตัวที่โดนกากบาทไว้นะคะ ขีดค่าไว้นะคะ เราใช้ไม่ได้แล้วนะ ต้องรออีก 3 วัน ก็อาจจะต้องทำความเข้าใจกันอีกสักพักนึงนะคะ สำหรับหอคอยหุบเหวลึกลับนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ มุมขวามือนะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจธาตุสุดพิเศษของอลิสนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ค่อยมีเวลาในการฟาร์มเนาะ แล้วก็มีธาตุเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะคะ แต่ว่าสำหรับโกเนี่ย โกสายฟาร์มไง <laughs> โกก็เอาไปฟาร์มดีกว่า เก็บ ruby ได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีอีก หนึ่งอย่างค่ะ ที่เราจะสามารถหาซื้อได้โดยการใช้ ruby นะรอบนี้ <laughs> นี่เลย ใบเรียกอัญมณีเซเว่นไนท์4ดาวค่ะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะคะ ตอนนี้เนี่ยสามารถซื้อได้ในราคา 25 ruby ค่ะ แต่ส่วนใหญ่มันก็จะได้เป็น4ดาวเนอะโกเคยได้นะ 5 ดาว <laughs> แต่พอ awake ก็ ไปแล้ว <laughs> มันก็จะไม่ใช่ของ เซเว่นไนท์มันก็จะเป็นของธรรมดาไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ต้องพยายามให้ได้6ดาวไง มาต่อกันที่ตรงนี้ค่ะ วันนี้อันนี้กดดีใจมากเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย <laughs> สามารถเข้าไปเยี่ยมเพื่อนได้แล้ว โอ้ยดีใจมากๆเลย ก่อนหน้านี้ที่เข้าไปเยี่ยมเข้าไปดูเพื่อนไม่ได้นะ เราก็เกิดความสงสัยและหงุดหงิดมากเลยว่า เฮ้ย ทำไม <laughs> ทำไมเราถึงตาย แล้วทำไมฝั่งนู้นมันถึงได้อะไรอย่างเงี้ย เขาใส่อะไร เราก็เข้าไปดูไม่ได้ไง ตอนนี้นะคะ เราสามารถเข้าไปดูได้แล้วนะ คิดถึงเพื่อนคนไหนนะคะ ก็รีบเข้าไปเยี่ยมเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวโกจะแอบเข้าไปเยี่ยม สุดโหดประจำกิลของโกคนหนึ่งนะคะ อยู่ไหนเนาะ เดี๋ยวแอบหากัน คือเพิ่งทำกิลมาค่ะ แล้วก็ ไม่ได้ดูเลยว่าข้อมูลของเพื่อนๆเนี่ยเป็นยังไงนะคะ รับมาด้วยใจ <laughs> นี่นะคะ ขาโหดประจำกิลเข้าไปดู แน่ สุดยอดมาก ไหนๆก็พูดถึงกิลแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเป็นการเริ่มซีซั่น4แล้วนะคะ ของ Guild War ค่ะ ก็สิ้นสุดกันไปนะคะสำหรับ pre-season นะคะ ตอนนี้เนี่ย เรากำลังจะเริ่มต้นเข้าสู่ Guild War ของจริงแล้วค่ะ <laughs> ซีซั่น4ในรอบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูรางวัลกันดีกว่า คือเราไม่ดูอย่างอื่นเลย เราจะต้องกดไปดูที่รางวัลก่อน <laughs> มันเป็นแรงจูงใจในการเล่นค่ะ อ้าว เข้าผิดเดี๋ยวนะ <laughs> ดูซิ <laughs> ค่ะ เข้าไปที่รายการรางวัลนะคะ แล้วก็ไปดูที่รางวัลพิเศษนี่เลย โอ้โห ชุดเดลโลนส์ ชุดพี่เดลนะคะ หล่อ หล่อกระชากใจ หล่อมาก หล่ออยากได้ อยากได้ตอนนี้เลย <laughs> เฮ้ย คืออยากได้อ่ะ นี่นะคะ เขามีเงื่อนไขอีกแล้วค่ะ ก็คือเราจะต้องทำกิลเราเนี่ยให้มีคะแนน 10,000 คะแนนเป็นต้นไปนะคะ แล้วก็เราจะต้องมีโทเค็นที่เป็นเหรียญส่วนตัวอีกคนละ 10 เหรียญถึงจะได้นะ ถ้าใครมีไม่ถึง 10 เหรียญเนี่ยก็พลาดเลยนะคะ ชุดหล่อๆแบบนี้นะคะ <laughs> นอกจากนี้ก็จะมีรางวัลเป็นรูบี้กับโทปาสนะคะ ตามซีซั่นเนาะ แล้วก็สำหรับรายวันเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะ โอเค ยังมีอะไรอีกนะ เดี๋ยวออกไปดูกันนะคะ มีกล่องของขวัญดุกดิกดุกดิกดุกดิก อันนั้นโกกดไปแล้วนะคะ เมื่อเช้านี้นะคะ ก็ได้เป็นใบเลือกอัศวิน 6 ดาวมานะคะ กล่องนี้นะคะ มีชื่อว่ากล่องดาวน์โหลด 10 ล้านค่ะ ก็มาจากการที่มีผู้เล่นดาวน์โหลดเกมนี้ถึง 10 ล้าน ID นั่นเองนะคะ ก็ได้ของรางวัลมา 7 กล่อง 7 วันค่ะ ก็ได้วันละกล่องนะคะ โดยที่แต่ละวันน่ะ เดี๋ยวก็ทำรูปแปะไว้ให้แล้วกันเนาะว่าแต่ละวันได้อะไรกันบ้างนะคะ คิดว่าน่าจะครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับการรีวิวอัปเดตแพทใหม่รอบนี้นะคะ แต่มันเหมือนยังไม่หมดยังไงก็ไม่รู้อะ <laughs> พอดีว่าโกขี้ลืม <laughs> อาจจะมีเหลือสักอย่างสองอย่างนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ เห็นว่าโกลืมพูดตรงไหนนะคะ ก็มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้โกทำคลิปต่อไปนั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะ โกต้องขอตัวนะคะ ไปวางแผนเพื่อชัยชนะในการได้ชุดเดลโลนส์มาครอบครองกันนะคะ ต้องไปคุยกับเพื่อนๆในกิลด์นะคะ <laughs> เอาละค่ะ โกกับสไปต้องขอลาเพื่อนๆไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย